สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่แล้วก็พี่ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก๊อฟก็ได้ <coughs> กับข้าวจาก ตลาดนะครับ มา ก็เป็นซุปหน่อไม้ครับ ซุปหน่อไม้กับ ปิ้งสมเนื้อครับ ถุง ถุงละยี่สิบบาทนะครับ ผักก็จะมี มะระขี้นกนะครับ มีมะระขี้นกด้วยนะครับ ก็เหลือข้าวเหนียวไว้ไว้ประมาณสิบบาทนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปซื้อข้าวเหนียว ร้าน ร้านอื่นนะครับ ประมาณสิบบาทนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ มาเด้อครับกินข้าวเช้านำกัน ใส่ผักอีตูน้ำนะครับเป็นอันอัน หรือใบแมงลักนะครับ อืม อร่อยนะครับ มีตอนหมูด้วยนะครับ สิบบาทได้เยอะมาก อันนี้สิบบาทนะครับ อันนี้ยี่สิบ เป็นหน่อไม้สดเลยนะครับ ไม่ใช่หน่อไม้ถุงนะครับ อืม มาเด้อครับแซ่บๆนำกันอืม บ่สุภาพก็กราบขอโทษขออภัยเด้อครับ <laughs> หิวแฮงครับ กินอาหารแบบนี้นึกถึงตอนเป็นพระเลยนะครับ บ่มีซ้อนนะครับตอนเป็นพระครับ ใส่แบบนี้เลยนะครับอาหารทุกอย่างคือรวมกันในบาตรนะครับ ใช้ใช้มือใช้มืออย่างเดียวนะครับ จะเป็นแกงหรือเป็นอะไรก็ใส่ในบาตรรวมกันก็ ทานแบบ เหมือน จะว่ายังไงเหมือน มีอะไรก็ใส่ใส่ในบาตรนะครับแล้วก็หยิบทานได้เลยนะครับ รสชาติก็ อร่อยเหมือนเดิมนะครับ มะระขี้นกย่างขมนะครับ หวานเป็นลมขมเป็นยานะครับ พี่ๆยังพี่ๆได้ยังกินเนาะตอนเช้าเนาะ เม้นมาคุยกันได้นะครับ หมดเกลี้ยงนะครับเหลือแต่ผัก ตอนเป็นพระก๊อฟก็กิน กินฉันฉันข้ามเนาะ ฉันจนหมดเลยนะครับ ส่วนมากจะไม่เหลือนะครับจะตักตัก ตักใส่บาตรแค่พอประมาณตัวเองกิน กินอิ่มนะครับ จะไม่เหลือนะครับจะไม่เหลือข้าวในบาตรเนาะ เคยกินไม่หมดวันหนึ่งนะครับ ปวดท้องหนักมากนะครับ ฉันข้าวยังไม่อิ่มเลยนะครับ ก็รีบไปที่กุฏิเลยนะครับ เพราะว่าพระ ที่วัดที่ก็บวชพระจะฉันข้าวได้แค่ ได้แค่เวลาเดียวนะครับ คือฉันตอนตอนเช้านะครับ ถ้าเลยเวลาเที่ยงคือ ฉันได้เฉพาะน้ำปานะนะครับ จะได้ฉันข้าวอีกทีก็ ประมาณแปดโมง แปดโมงครึ่งนะครับ เพราะว่าต้องตื่นเช้าตอน ตีสามห้าสิบนะครับ ต้องมาล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ แต่งตัวนะครับ ใส่ผ้าสบงเอา เอาย่ามนะครับ ผ้าคลองเนาะพระเป็นพระจะต้อง ถือผ้าคลองนะครับสามผืนนะครับ ในย่ามต้องติดตัวตลอดนะครับ ก่อนจะสว่างเนาะ ก็จะมาทำวัดเช้าตอนตีสี่นะครับ ตามเสร็จประมาณตีห้านะครับ ตีห้าก็จะไป เตรียมสถานที่นะครับ ไปปูปูเสือแล้วก็ จัดสำรับจัด จัดไอจัดกระโตกจัด แก้วน้ำนะครับ เอาไว้ เอาไว้ไอชันเข่าตอนเช้านะครับ แล้วก็กลับกุฏินะครับ พอจัดเสร็จก็กลับกุฏิ จะบินบิณฑบาตอีกทีก็ตอนเจ็ดโมงตรงนะครับ ก็บิณฑบาตใช้เวลาประมาณ เกือบถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับ เข้ามาวัดก็ถึงประมาณแปดโมงครับ ต้องเดินไปนะครับ เดินไประยะทางประมาณสองกิโลนะครับ รวมๆที่เดินแล้วเนาะ ห่างจากหมู่บ้านประมาณกิโลหนึ่งนะครับ เดินรอบหมู่บ้านก็ประมาณกิโลหนึ่ง ขาเข้ามาก็จะมีรถของ ชาวบ้านนะครับ ไปไปรับพระนะครับ ก็มาใส่บาตรอีก มี มีโยมมาใส่บาตรอยู่หน้าหน้าวัดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มา เข้ามารอฉันข้าวนะครับ เสร็จพอฉันเสร็จก็ ทำความสะอาดนะครับ จะเราพระจะทำความสะอาดโบสถ์ทุกวันนะครับ ทุกเช้านะครับ บาตรก็ล้างทุกวันนะครับ ทุกเช้าต้องทำความสะอาด พอทานเสร็จก็ทำความสะอาดนะครับ ที่นอนก็ต้องเก็บทุกเช้านะครับ ผ้าที่ตากไว้ ถ้าผ้าห้ามทิ้งข้ามคืนนะครับ ถ้าทิ้งข้ามคืนจะอาบัติเนาะ เราต้อง ตาก เราจะรู้ว่ามัน ผ้าแห้งปุ๊บ หรือไม่เกินไม่เกินไม่ไม่ไม่ให้ข้ามวันหนึ่งครับ เราต้องเก็บผ้าเข้าไปพับไว้นะครับ เราจะไม่ทิ้งผ้าเหมือนเหมือนชาวบ้านเนาะ จะตากสี่วันห้าวันอันนี้ก็ได้นะครับ แต่เราเป็นพระ จะตากห้ามห้ามเกินข้ามคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะทำวัดเย็นอีกประมาณ ห้าโมง ห้าโมงตรงนะครับ จนถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ เป็นพระก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับ เราไม่ต้องเครียดนะครับ เราจะอยู่ในศีลในธรรมเนาะ เราไม่ได้คิดคิดเรื่องภายนอกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะครับ สวัสดีครับ